คือผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะชอบไม่ค่อยระวังเปิดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางที่ดีก็น่าจะเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้านะคะ
ครับและกระเป๋ายี่ห้อที่คุณแหวนแหวนใช้นี่เผอิญไม่มีซิปซะด้วยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าคนร้ายที่ขโมยของคุณแหวนแหวนไปนี่นะครับก็ได้เข้าไปแฮ็ก password โทรศัพท์มือถือรุ่น iPhone 5 นะครับเข้าไปดูข้อมูลและก็ทำการเปลี่ยนรหัสแต่ว่าโชคดีที่คุณแหวนแหวนนั้นได้อายัดทุกอย่างนะครับบัตรเครดิตอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยถามเป็นความรู้นะฮะไปที่น้องซีฉัตรประวีนะครับเจ้าหญิงไอทีของเราก็บอกว่าการที่จะสมมุติว่าท่านโดนขโมยโทรศัพท์
ค่ะ
iPhone ไปนี่นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ iFound นะครับเข้าไปที่ iFound แล้วก็กรอก password เป็น Apple ID นะครับหลังจากนั้นก็จะมีตัวเลือกให้ว่าท่านจะเลือกที่จะลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะล็อกข้อมูลทั้งหมดได้นะครับอันนี้เป็นตัวช่วยให้ได้ถ้าหากว่าโทรศัพท์ iPhone ของท่านถูกขโมยไปนะครับขอบคุณข้อมูลจากน้องสีด้วยนะครับ
ค่ะใครที่เป็นแฟนของบักจ่อยนะคะหรือว่าน้องเต้ย พงศกรบอกว่าโอ้โหที่หุ่นดีขนาดนี้เล่นบทได้น่ารักนะคะในตอนคุณชายรัชชานนท์เนี่ยนะคะเต้ยเองนะคะก็บอกว่าเพราะเขาเนี่ยรักกีฬากีฬาเนี่ยทำให้เขามีสมาธิสามารถที่จะท่องจำบทเนี่ยได้ดีทีเดียวนะคะไปติดตามสกู๊ปชิ้นนี้กันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกพูดถึงไม่น้อยสำหรับบทบักจ่อยในละครซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ของหนุ่มเต้ย พงศกรเมตตาริกานนท์กับ character เด็กหนุ่มโผงผางที่คอยปกป้องเจ้าหญิงสร้อยฟ้า ซึ่งต้องแต่งกายโชว์ซิกแพคตลอดเรื่อง หนุ่มเต้ยบอกว่าที่เห็นรูปร่างดีแบบนี้เพราะใส่ใจในการดูแลสุขภาพ และออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะกีฬากอล์ฟที่เรียนมาตั้งแต่ป.4 จากการผลักดันของครอบครัว เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จนขึ้นแท่นนักกีฬาเยาวชนระดับจังหวัดค่ะ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
ที่เราเล่นมาแต่เด็กนี้ก็ ไม่ผิดหวังเลยครับ ทั้งฟิตเนสทั้งกีฬาครับ ได้เอามาใช้หมดเลย ได้ body ที่ firm อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ <laughs> กีฬากอล์ฟนี้อยู่กับตัวเองตลอดเลย คือแข่งขันกับตัวเองครับ ก็ช่วยในการจำบท คือทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นครับ
นอกจากการออกกำลังกายจะช่วยให้รูปร่างที่ดีแล้วยังส่งผลให้หนุ่มเต้ยได้ขึ้นแท่นพระเอกภาพยนตร์โทรทัศน์พันท้ายนรสิงห์ด้วยรูปร่างและบุคลิกที่ตรงตาม character ซึ่งเต้ยยังฝากขอบคุณแฟนละครที่ให้การตอบรับ พร้อมฝากติดตามชมละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน
นักแสดงรุ่นใหม่นะคะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดออกกำลังกายก็เป็นผลดีต่ออาชีพของตัวเองนะคะ
และเต้ยนี่เป็นคนเรียนเก่งด้วยนะครับน้องๆเอาอย่างไว้นะครับ
ค่ะแล้วก็บักจอยฝากบอกมานิดนึงหลายคนสับสนว่าเอ๊ะใครเป็นคนดูแลบักจอยอยู่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ในสังกัด All Star Entertainment บริษัทในเครือของบริษัทไวท์ไลน์นะคะหลายคนอาจจะสับสนถ้าเกิดเข้าไปดูในวิกิพีเดียแล้วไม่ใช่นะอันนั้นเป็นข้อมูลที่ผิดนะคะ
ครับไปชมเบื้อง